ได้รับทุนสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เสนอ โครงการสร้างสื่อปลอดภัยสำหรับการเรียนรู้สู่อาชีพทางด้านดนตรีไทยให้กับผู้พิการทางสายตา โน้ตเพลงการบรรเลงฆ้องวงใหญ่ เพลงแขกกะเร็ง โดยคุณครูชัยยะทางมีศรีผู้เชี่ยวชาญด้านดุริยางคศิลป์กรมศิลปากร ก่อนที่เราจะไปร้องโน้ตพร้อมๆกัน เรามาฟังประวัติเพลงกันก่อนนะคะ เพลงแขกกะเร็ง อัตราชั้นเดียวของเก่ามีสำเนียงแขก เพลงนี้มีผู้นำมาทำเป็นเพลงเถาสองทางด้วยกัน คือ ทางของสิบเอก เปล่ง แจ้งจรัส และทางของครูบุญยง เกตคง โน้ตเพลง แขกกะเร็ง ท่อนที่หนึ่ง บรรทัดที่หนึ่ง โดซอนโดโดโดเรมิเรซอนมี โดซอนโดโดโดเรมิเรซอนมี บรรทัดที่สอง ซอนลาซอนมีซอนมีเลมีเลโดเลโด ท่อนที่สอง บรรทัดที่หนึ่ง เลมีฟาซอนซอนลาซอนลาโดซอน เลมีฟาซอนซอนลาซอนลาโดซอน บรรทัดที่สอง โดเลโดลาโดลาซอนลาซอนฟาซอนฟา ก็จบกันไปแล้วสำหรับการเรียนรู้ในครั้งนี้ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ